สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาผิวไม่กระจ่างใสนะคะใครที่เป็นฝ้านะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกคือน้ำมะขามเปียกนะคะใครมีมะขามแบบฝักก็ให้ไปละลายกับน้ำหรือละลายกับนมจืดหรือละลายกับนมเปรี้ยวได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะขามก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากเลยนะคะก็จะมีกรด AHA ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะขามเปียกอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือกาแฟนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสเขาจะช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้กาแฟ1ช้อนชานะคะใครมีกาแฟแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะ นี่เลยนะคะคือนมส่วนตัวจะใช้นม รสสตรอเบอรี่นะคะใครจะใช้นมรสจืดธรรมดาได้เลยนะคะหรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันนะคะใครไม่มีก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เลยนะคะในส่วนของเบบี้ออยล์จอห์นสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอย ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เบบี้ออยล์เพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเรา1ช้อนชานะคะ คือเจลว่านหางจระเข้สดนะคะส่วนตัวปั่นไว้ใช้แบบนี้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สดเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสมากๆเลยนะคะช่วยผิวของเราเนี่ยใสปิ้งเลยนะคะแล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เกลสดอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราตีให้กาแฟเขาละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยพอกนะคะ ทำมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะ ถ้าใครมีแปรงจะได้หนากว่านี้อีกนะคะ ให้พอกหนากว่านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ